อุยตสานะ เกเกเก กูกาดี ตาวิมีอ่ะ เกอองมีอองมี มามามาครับทุกคน หิวข้าวกันหรือยังครับ มากินข้าวกันครับ วันนี้กับข้าวก็มีไม่เยอะนะครับ มีแค่นี้เองนะครับ น้ำพริกมะม่วงกับผักต้มแซ่บๆ เลยครับ ไข่เจียวไข่มดแดงครับ แกงฟักทองใส่หมูสามชั้น เหล็กของดูที่ไว้ซดให้ชุ่มคอเลยครับ ก่อนกินข้าวทุกครั้งก็ต้องล้างมือก่อนนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ตักน้ำพริกราดข้าวสวยร้อนๆ ก่อนเลยครับ น้ำพริกมะม่วง แซ่บมากนะครับทุกคนนี่ ทำง่ายด้วยนะครับ แต่อร่อยมากเลย คลุกอย่างนี้เลยนะครับนี่ หิวข้าว อื้อหือ หอมมากครับ มะเขือต้มสักสามลูกครับ อื้อหือ แครอทกับบรอกโคลี ผักกูดต้มยอดอ่อนๆ เลยนะครับนี่ทุกคนดู ดูครับ เอาไปลวกนิดหน่อยนะ ไม่ต้องลวกนานครับ อื้อหือ ยอดใบเหลียงอ่อนๆ เลยนะครับนี่ เหลียงของดุ เก็บมาจากบ้านครับ ยังไม่หมดครับ เหลือเยอะเลย กินได้ทั้งก้านเลยครับ ไข่เจียวไข่มดแดงผมว่าน่าจะมันน่าดูเลยครับ ยังไม่เคยลองกินเลยนะ นี่ครั้งแรกนะที่กินนะ ดูครับ ไข่เจียวไข่มดแดงกับน้ำพริกมะม่วง โอ้โห เข้ากันมากๆ ครับ แกงฟักทองใส่หมูสามชั้นครับ อื้อหือ ดูดิ แซ่บๆ เลยทุกคน หมูสามชั้นคำโตๆ ครับ อื้อหือ น้ำเต้าลูกไม่ใหญ่มากนะครับ ลูกกำลังกินเลยครับเนี่ย จิ้มกินกับน้ำพริกมะม่วงเนี่ยทุกคน อื้อหือ ผาอุยนะ